สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ Hashtag ของเราในวันนี้เป็นเรื่องราวเฉาๆของพรรคการเมืองดังอย่างพรรคก้าวไกลค่ะ เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมาทางพรรคได้มีการประชุมภายใน เพื่อตัดสินบทลงโทษของสองสสที่ถูกกล่าวหาว่า sexual harassment นะคะ แต่ปรากฏว่ามีแค่สสเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ถูกขับออกจากพรรคค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับทางกองเชียร์พรรคเป็นอย่างมาก แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงเราก็ไปฟังกันใน hashtag พรรคก้าวไกลและ hashtag สสปูอัดค่ะ คลิปนี้ก็สนับสนุนโดย G-BEAT Energy Drink สอง รสชาติใหม่อร่อยซ่าไม่ซ้ำน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุดได้อีก ดีดไปอีกเลเวล หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาค่ะ จริงๆ ประเด็นนี้เป็นประเด็นต่อเนื่องมาจาก Hashtag สสก้าวไกลคุกคามทางเพศนะคะ ที่เป็นข่าวไปเมื่อประมาณ สอง สัปดาห์ที่แล้ว ในคลิปที่เรานำเสนอไปคลิปที่แล้วเนี่ยเรานำเสนอเรื่องราวของสสแล้วก็สกห้าคนของพรรคที่มีเรื่องประเด็นพฤติกรรมการคุกคามทางเพศนะคะ แล้วจากนั้นทางพรรคก็ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการ แล้วก็ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงต่างๆ อะไรก็ว่ากันไปนะ ทีนี้ค่ะเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลมีการประชุมภายในเพื่อตัดสินบทลงโทษของสองสสที่ถูกร้องเรียนว่า sexual harassment นั่นก็คือสสวุฒิพงษ์หรือสสแจ้จากจังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็สสชัยยามพวานหรือว่าสสปูอัดจากเขตจอมทองธนบุรีค่ะ กรุงเทพมหานคร มาเริ่มกันที่เคสของสสวุฒิพงษ์กันก่อน สสวุฒิพงษ์เนี่ยโดยสรุปของเคสนี้คือผู้ช่วยหาเสียงของสสแจ้เขาได้เข้าร้องเรียนกับทางพรรคค่ะว่าเขาถูกสสแจ้คุกคาม คือทางผู้เสียหายบอกว่าตนเองเนี่ยต้องลงหาเสียงกับสสแจ้สองคน แล้วก็ในระหว่างที่ลงหาเสียงกันไปสองคนสสแจ้เนี่ยดูแลตนดีมาก ดูแลตนแบบดีผิดปกติอะนอกจากนี้ก็ยังมีการชวนคุยเรื่องความรักเรื่องการช่วยตัวเองเรื่องเพศสัมพันธ์เรื่อง สิบแปด บวกต่างๆ มีการไลน์มาคุยเรื่องลามกอนาจารเรื่อง sex toy ส่งภาพ สิบแปด บวกชวน sex phone ชวนมีเพศสัมพันธ์ มีการเสนอว่าจะขอเลี้ยงดูผู้เสียหายแบบไม่มีเงื่อนไขแล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ โดยทางผู้เสียหายเนี่ยได้ส่งหลักฐานเป็นแชทกว่า สองร้อย หน้าให้กับทางพรรคก้าวไกล เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ แต่จากเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณพุทธิพงศ์ออกมาปฏิเสธทั้งหมดนะคะแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นการ discredit เพราะเขาเนี่ยกำลังจะไปเปิดโปงเรื่องสำคัญในปราจีนบุรีแล้วก็ปฏิเสธการกระทำผิดทุกครั้งที่มีการให้สัมภาษณ์นะคะ เคสต่อมาคือเคสของสสปูอัดค่ะ สสปูอัดถูกกล่าวหาว่า sexual harassment ทีมงานหาเสียงของตัวเอง โดยมีผู้เสียหาย สาม คน ผู้เสียหายทั้ง สาม คนเนี่ยบอกว่าคุณปูอัดมักจะฉวยโอกาสแตะเนื้อต้องตัว จับไหล่จับแขนจับหัวไหล่ พยายามชวนไปไหน สองต่อสอง หรือแม้กระทั่งมีเพศสัมพันธ์ด้วยค่ะ ซึ่งในเคสของคุณปูอัด คุณปูอัดก็ยืนยันเช่นกันว่าไม่ได้ทำอะไรตามที่ถูกกล่าวหา และพร้อมเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบโดยกกตหากตนมีความผิดจริงก็พร้อมที่จะลาออกนะ ตัดภาพมาในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนค่ะ ในการประชุมภายในของพรรคก้าวไกล คณะกรรมการของพรรคสรุปว่าสสทั้งสองคนมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศจริง ถือว่าผิดวินัยร้ายแรงของพรรค ถึงขั้นต้องให้พิจารณาพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรค แต่ว่ามันเป็นประชุมลับนะคะ เขาก็ไม่ได้เปิดเผยหลักฐานอะไรออกมาให้สื่อมวลชนรับรู้นะ จากนั้นค่ะก็ได้มีการเปิดโหวตให้สสในพรรคเนี่ยมาออกเสียงลงคะแนนว่าจะขับไล่สสทั้งสองคนเนี่ยออกจากพรรคหรือเปล่า เพราะว่าตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มันกำหนดไว้ว่าถ้าจะขับไล่สมาชิกพรรคออกอ่ะจำเป็นจะต้องใช้เสียง สามในสี่ ของจำนวนสสรวมกับกรรมาธิการพรรคนะคะ ถึงจะสามารถขับไล่สสคนนั้นออกได้ ซึ่งเสียงที่จำเป็นต้องใช้ก็คือ หนึ่งร้อยสิบหก เสียงนั่นเอง ผลจากการโหวตค่ะคือสสวุฒิพงศ์ถูกขับไล่ออกจากพรรคด้วยมติ หนึ่งร้อยยี่สิบ เสียงค่ะ ส่วนสสปูอัดยังไม่ถูกขับไล่นะคะ เสียงส่วนใหญ่โหวตให้ขับไล่ออกจากพรรค แต่ว่ามันโหวตแค่ หนึ่งร้อยหก เสียงค่ะ มันยังไม่ถึง หนึ่งร้อยสิบหก เสียง ไม่ถึง สามในสี่ ก็เลยยังไม่สามารถขับไล่ออกจากพรรคได้ค่ะ โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมพรรคในครั้งนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน จริงๆอ่ะมันควรจะต้องมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงปิดสมัยประชุม ดังนั้นสสหลายคนก็เลยติดภารกิจในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามคุณปูอัดก็ต้องทำตามมติพรรคสี่ข้อ ข้อแรกคือแถลงยอมรับผิดและขอโทษในที่สาธารณะต่อผู้เสียหายทั้งสามคนอย่างจริงใจ และทำให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สี่ พฤศจิกายน หรือก็คือพรุ่งนี้นั่นเอง ข้อที่สองคือชดเชยเยียวยาความเสียหายสมควรแต่กรณีต่อผู้เสียหายทั้งสามในระยะเวลาอันสมควร ข้อสาม ยุติการก่อความเสียหายต่อผู้เสียหายทั้งสามคนทั้งทางตรงและทางอ้อม ข้อสี่ ยุติการกระทำอันเป็นการล่วงเกินคุกคามก่อความเดือดร้อนรำคาญทางเพศ หรือขัดต่ออุดมการณ์และข้อบังคับของพรรคต่อบุคคลใดๆตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกพรรคและตลอดสมัยของการเป็นสสค่ะ ทีนี้ผลอันสืบเนื่องมาจากการที่สสแจ้โดนไล่ออกคนเดียวแต่สสปูอัดยังคงได้ทำงานอยู่ในพรรคอยู่ มันก็เลยทำให้ชาวเน็ตไม่พอใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในทวิตค่ะ คือหลายคนมองว่าทางพรรคเนี่ยควรจะมีมาตรการที่มันเด็ดขาดกว่านี้ เพราะว่าเรื่อง sexual harassment ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่พรรคก้าวไกลอ่ะหยิบมาเป็นประเด็นในการรณรงค์หาเสียงเองด้วยซ้ำ อีกคำหนึ่งที่โผล่มาในแฮชแท็กนี้คือคำว่าตั๋วไอติมค่ะตั๋วไอติมคืออะไรไม่ใช่ตั๋วแลกซื้อไอติมนะคะ คือเขาหมายถึงคุณไอติมพริษฐ์ค่ะ เพราะว่าคุณไอติมพริษฐ์เนี่ยเป็นเพื่อนที่สนิทกับสสปูอัดพอสมควร ทั้งสองคนเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่ก่อนเข้าพรรคแล้วก็เคยทำงานร่วมกันมาด้วย หลายคนก็เลยตั้งข้อสงสัยว่างานนี้ที่สสแจ้เด้งคนเดียวแล้วสสปูอัดไม่เด้งเนี่ยเพราะว่าเส้นสายของคุณไอติมหรือเปล่า ซึ่งภายหลังคุณไอติมก็ได้ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ยืนยันว่าตนเองเนี่ยโหวตให้ขับไล่สสปูอัดออกจากพรรคนะตนเองเนี่ยเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยหกเสียงแน่นอน สสแล้วก็สกในพรรคก้าวไกลหญิงหลายคนพร้อมใจกันเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นสีดำค่ะ ทนายแจมออกมาโพสต์ว่าเมาไม่ใช่ consent ส่วนสสรัชนกศรีนอกออกมาโพสต์ว่าวันนี้เป็นวันที่น่าผิดหวังในเรื่องของมาตรฐานการรับผิดชอบต่อสังคมในการปฏิบัติหน้าที่ของเพื่อนสมาชิกเกิดกระแสจี้ให้สสปูอัดลาออกเพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ หลายคนเอาไปเปรียบเทียบกับเคสของสสเตอร์จากคดีเมาแล้วขับที่ประกาศลาออกทันทีหลังจากที่มีเรื่องเพียงแค่วันเดียว ด้านคุณช่อพนิกาก็ออกมาแสดงความเห็นผ่านทวิตเตอร์เรียกร้องให้สสปูอัดลาออกจากตำแหน่งนะคะ เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อประชาชนค่ะ เช่นเดียวกับอาจารย์ปิยบุตรที่ออกมาแสดงความเห็นในทำนองเดียวกันโดยบอกว่ามติที่ออกมาวันนี้น่าผิดหวัง วงเล็บแน่นอนว่าส่วนหนึ่งมาจากรัฐธรรมนูญที่บังคับว่าต้องใช้เสียงจำนวนสามในสี่ของสส และกรรมการบริหารพรรคแต่สสผู้ถูกร้องควรรู้จักมาตรฐานใหม่ทางการเมืองแสดงความรับผิดชอบโดยไม่ต้องรอให้ถึงวันที่พรรคต้องใช้กลไกตามรัฐธรรมนูญเหตุการณ์เดินมาถึงตอนนี้ไม่มีใครได้มีแต่เสียกันทุกฝ่ายทั้งนี้คือผลพวงจากการไม่กล้าเผชิญหน้าปัญหาอย่างตรงไปตรงมาไม่กล้ายอมรับผิดไม่กล้าแสดงความรับผิดชอบคิดถึงเรื่องของตัวเองมากกว่าส่วนรวมส่วนด้านคุณชัยธวัฒน์ค่ะมีการไปให้สัมภาษณ์กับคุณจอมขวัญแล้วก็บทสัมภาษณ์เราว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะคือคุณชัยธวัฒน์บอกว่าในเคสของสสแจ้เนี่ยมีการตรวจสอบแล้วปรากฏข้อเท็จจริงว่ามีการ abuse of power ในเคสนี้ปรากฏอยู่ด้วยคำว่า abuse of power คือยังไงถ้าแปลไทยคือการใช้อำนาจในทางมิชอบค่ะคือสสแจ้เขาได้มีการไปให้ความหวังกับผู้เสียหายว่าผู้เสียหายอ่ะจะได้เป็นคนสนิทของสสนะจะได้เป็นคนที่ทำงานใกล้ชิดจะรู้ความลับของสสทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยและหลังจากที่เรื่องนี้แดงขึ้นมาทางสสแจ้ก็ได้มีการติดต่อไปหาแม่ของผู้เสียหายขอให้ยุติการร้องเรียนตนและที่หนักที่สุดก็คือคณะกรรมาธิการมองว่าสสแจ้มีการนำข้อมูลบางส่วนที่เป็นเท็จไปกล่าวหาสร้างความเสียหายให้กับผู้ร้องเรียนด้วยแต่ว่าในเคสของคุณปูอัดเนี่ยเรื่องของ abuse of power มันไม่ชัดเจนนะคะซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นข้อแตกต่างที่ใหญ่พอสมควรสำหรับเคสของสสแจ้กับสสปูอัดนะในเคสของสสปูอัดคุณชัยธวัฒน์ก็ได้มีการพูดคุยแนะนำให้สสปูอัดลาออกนะเรื่องราวจริงๆมันก็น่าจะจบประมาณนี้ค่ะก็คือก้าวไกลโดนด่าเพราะว่าสสในพรรคตัวเองไม่ยอมแสดงความรับผิดชอบโดยการลาออกแต่ว่าทางสสสองคนที่ถูกกล่าวหาไปเนี่ยเขาก็ได้มีการออกมาแถลงแล้วก็มีการบอกเล่าถึงเรื่องราวในมุมของเขาเหมือนกันเริ่มจากเคสของสสวุฒิพงศ์ค่ะวันนี้ได้มีการมาเปิดเผยหลักฐานใหม่กับสื่อแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองคุณวุฒิพงศ์บอกว่าข้อความไลน์ที่ถูกส่งให้คณะกรรมการพรรคเป็นข้อความที่ถูกแคปมาบางส่วนข้อความมันไม่ต่อเนื่องกันข้อความที่ตนพิมพ์ไปอ่ะมันก็ตอบมาจากคำถามของผู้เสียหายทั้งนั้นเรื่องนี้ต้องไปพิสูจน์ต่อไปในชั้นศาลคุณวุฒิพงศ์เนี่ยได้ให้ผู้เสียหายออกจากการร่วมงานกันในเดือนพฤศจิกายนปีหกห้าโดยบอกว่าได้รับคลิปส่วนตัวจากผู้เสียหายที่เป็นคลิปที่ผู้เสียหายเนี่ยไม่สวมเสื้อผ้ากว่าห้าสิบคลิปนะคะหลังจากนั้นก็ไม่ได้ให้ผู้เสียหายเข้ามาร่วมงานกันอีกจนกระทั่งธันวาปีหกห้าผู้เสียหายได้ส่งจดหมายที่เขียนมาด้วยลายมือของผู้เสียหายเองมาให้คุณวุฒิพงศ์เนื้อหาในจดหมายคือผู้เสียหายยังคงต้องการเดินทางไปทำงานในทุกๆที่ทุกๆวันกับคุณวุฒิพงศ์ตลอดทั้งปีหกห้าตนมีความสุขทุกครั้งที่ได้ออกไปทำงานกับคุณวุฒิพงศ์ตนจะทำงานกับคุณวุฒิพงศ์จนจบการหาเสียงเลือกตั้งจากนั้นตนจะเกาะหนึบไล่ก็ไม่ไปต้องรบกวนขอให้คุณวุฒิพงศ์ช่วยเอ็นดูตลอดไปซึ่งคุณวุฒิพงศ์ก็ได้นำจดหมายนี้มาแสดงให้สื่อดูด้วยนะคะอันนี้เราว่าเป็นหลักฐานที่น่าสนใจดีนะว่าคดีมันจะพลิกหรือเปล่าเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นลายหรือว่าจดหมายเนี่ยมันสามารถพิสูจน์ลายมือได้คือมันเป็นหลักฐานที่เป็นชิ้นเป็นอันที่มีผลต่อคดีได้แบบชัดเจนจริงๆอ่ะส่วนคดีมันจะพลิกไปทางไหนหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะจริงๆคุณวุฒิพงศ์ก็มีการตั้งคำถามถึงพรรคด้วยนะว่าถ้าศาลตัดสินแล้วเขาไม่ผิดอ่ะทางพรรคก้าวไกลจะรับผิดชอบเขายังไง ซึ่งจริงๆการฟ้องคดี sexual harassment ในประเทศนี้มันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับผู้เสียหายมากกว่าอยู่แล้วนะคะ คือมันฟ้องชนะยากมากอะดังนั้นเราคิดว่ามันอาจจะไม่แปลกนะ ถ้าคุณวุฒิพงษ์จะแพ้ในพรรคแต่ว่าไปชนะในศาลน่ะสำหรับเคสของคุณปูอัดค่ะ วันนี้สสปูอัดก็ได้มาให้สัมภาษณ์และชี้แจงเป็นครั้งแรกนะคะ เขาบอกว่าสำหรับผู้ร้องเรียนคนที่หนึ่งเป็นผู้ช่วยหาเสียงในเขตมา สองถึงสาม ปี มีการไปกินเลี้ยงต่อกันเป็นประจำ ดูแลเหมือนทีมงานคนอื่นๆ หลังชนะเลือกตั้ง ผู้ร้องก็ส่งข้อความแสดงความดีใจมาหาตนว่าพี่ปูอัดยินดีกับชัยชนะของพี่ ไม่มีคำไหนบรรยายความรู้สึกไปได้มากกว่านี้ ขอขอบคุณระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่สอนให้เด็กคนนี้เติบโต ทั้งความคิดการงานความรับผิดชอบ จะมีวันนี้ไปไม่ได้ถ้าไม่มีพี่ พี่เป็นมากกว่าหัวหน้างาน เป็นที่ปรึกษา ยินดีที่จะทำงานกับพี่ไปเรื่อยๆ จะไม่ทำให้ผิดหวังตลอดเวลา สี่ ปีในสภา หวังว่าจะได้ช่วยงานพี่เยอะๆ ซึ่งบ้านของน้องคนนี้ก็เอ็นดูสสปูอัดมากถึงขนาดส่งสูทมือสองแล้วก็เนคไทมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องราวในส่วนนี้สสปูอัดก็บอกว่าตนจะชี้แจงกับปปชเพิ่มในภายหลัง กรณีที่สองคือกรณีแอบถ่ายระหว่างผูกเนคไทถูกมองว่าเป็นการคุกคามทางเพศ คุณปูอัดบอกว่ามันเป็นการจัดทำคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียเฉยๆ เป็นประมาณแนวคิดว่าสสหน้าใหม่ถูกเนคไทไม่เป็นอะไรเงี้ย ซึ่งคนที่เป็นเจ้าของไอเดียคอนเทนต์เนี้ยก็คือผู้ร้องเองนั่นแหละ แล้วก็ไม่ได้อยู่กันตามลำพัง ระหว่างถ่ายคลิปก็มีผู้ช่วยคนอื่นอยู่ด้วย มีเสียงแทรกพูดเข้ามาตลอดเวลา เคสที่สาม ผู้ร้องกรณีแตะเนื้อต้องตัวเป็นการคุกคามทางเพศ คุณปูอัดบอกว่าทราบดีว่าตนเองมีการสัมผัสตัวคนอื่นค่อนข้างมากเวลาลงพื้นที่ แต่ไม่ได้มีเจตนาเรื่องของการคุกคามทางเพศ หากตนผิดพลาดที่ไม่ได้คิดให้รอบคอบถึงขอบเขตเหล่านี้ ว่าแต่ละคนอาจมีขอบเขตยอมรับที่ต่างกันก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากการกระทำของตนทำให้ผู้ร้องรู้สึกไม่สบายใจและไม่อาจเปิดโอกาสให้ผู้ร้องสะดวกที่จะสะท้อนความไม่สบายใจนั้นออกมาได้ก็ต้องขออภัย จากนี้จะระมัดระวังตัวมากขึ้น สุดท้ายหากกกตวินิจฉัยว่าตนเองผิดก็พร้อมที่จะลาออกค่ะ ซึ่งบทสัมภาษณ์นี้ก็โดนด่าเละเทะอยู่ในทวิตนะคะ คือทวิตเขาบอกประมาณว่าไม่เห็นจะรู้สึกผิดเลยอะร้องไห้ทำไม เอาข้อความมาอ่านทำไมน่าขยะแขยงอะไรประมาณนั้นค่ะแต่ว่าไอ้แถลงที่ออกมาเนี้ยคนในพรรคอ่ะก็ไม่ได้ยอมรับนะว่าอันนี้คือแถลงขอโทษ คือล่าสุดคุณวิโรจน์ได้ออกมาทวิตนะคะว่าถ้าภายในวันที่ สี่ พฤศจิกายน คุณปูอัดยังไม่ยอมแถลงยอมรับมติพรรคคือไม่ยอมรับว่าตนมีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศ ไม่ขอโทษผู้เสียหายอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีการเสนอการเยียวยาอย่างเป็นรูปธรรมจะถือว่ามีเจตนาไม่ทำตามมติพรรค คุณวิโรจน์แล้วก็เพื่อนสสทุกคนเนี่ยจะเสนอให้ขับไล่สิ่งมีชีวิตผู้นี้ออกจากพรรคอีกครั้งนะคะโอเคค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวใน แฮชแท็ก พรรคก้าวไกลแล้วก็สสปูอัดค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้าง ใครคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้นะคะ และเหมือนเดิมค่ะ ใครที่ชอบการสรุปข่าว การสรุป แฮชแท็ก แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สุดท้าย Energy ตกเมื่อไหร่อย่าลืม G-BEAT นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน แฮชแท็ก หน้าค่ะ บ๊ายบาย